ครับ
กับที่นั่นโกแกจะมาเป็นดวงเป็นดวง
ตามกันต่อนะครับพี่น้องครับทีมงานโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
ติดตามด้วยอเจริญพ้นตามไปเลยฟ้าล้างบนและก็ลูกชายหลากระลอกน้อยแอ๊ดเทวดานะครับ
ครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับอ่ะ
เออไทยนะครับเออไทยถ้ามีผู้ใดสนใจแจ้งนะครับ
มาเชียร์เลยนะครับ
ข้างล่างก็จะคือสมมติมีคนฟ้องว่าเงินใครน้อย แค่ นี่บอก บ่มีมีอยู่บางหนึ่งเดี๋ยวจะบอกคนมาเอาขึ้นแต่ไม่รู้ว่า ครับบ่มีครับบ่มี ครับ ลูกหลานที่นั่นโก๋แก่บริมากล่าวมากายนะครับมาสวยแค่กระดัง
โกแก่มันทุกเม็ดนะครับพี่น้องครับ
ขอให้เกินสูงสูง ไปล่มซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอที่งานโก๋แก่มันทุกเม็ดจงโชคดี
สาม สองหนึ่ง เอาละมั้ง เป็นทิศทางลงทิศทางทาง วันนี้ไม่เหมือนวันวานนะครับ
โก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
จังหวะแรกการเดินทาง ทำได้สบายมากนะครับ
ล่างไปลูกล่างไป
โตนิดๆเบรกโยกหาหมองอยู่หมองนอนเลย ลากออกเขาออก จับติดตรงบาง ระบบการลากการเผา ทำงานต่อเนื่อง
โยกได้โยกได้
โยก ตีลังกาบุบ
รับครับผู้แสดง
มาเรียกแกได้เดียว เหลือแต่หมานบาน
ว่าไปกันนะครับ ไปนะครับเริ่มยังติดหัวเดินเบาๆ สามร้อยสามสิบครับตอนนี้ครับเหมือนกันไปนะครับ
คือสิมือเลย
แกเพิ่งรับ
เห็นไหมยกขวาแล้วหลัวได้
เมื่อกี้เพิ่งรับตัวซื้อ
บอกก่อนบอกไปก่อนครับผม
เอาไว้ลูกบอกว่าจะเจ็ดสิบแปดสิบ
ลองเห็นแล้ว เบาดีวางดีนะครับ ชัดเจนสบายสบาย ครับหกสิบพันไปครับครับ เบิ้งเบิ้งทั้งหกแสดงนะครับอยู่ที่ช่อง นะครับ สบายสบายนะครับ ตามลงมา ตั้ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า